สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน วันนี้ก็มาเฮ็ดหยังล่ะ พาเล่นเห็ดน้อยบ่ เฮ้ย บ่แม่น บ่แม่นเล่นเห็ดน้อย พี่น้อง ไปเก็บในหมากสะเดามาแล้วพี่น้อง กับลูกเมื่อวานเนี่ย ก็เลยสิเอามายองตากแดดไว้ ถ้าเฮ็ดเป็นสารกำจัดศัตรูพืช เวลาเราปลูกผักไว้เนาะพี่น้อง บ่อยากให้อีเพลี้ยเพอมันลง บ่อยากให้ไอ้อิหยังมากินเนาะพี่น้อง เฮาก็ไล่เพิ่นไปนะ ไล่เพิ่นไป อย่าให้มันมาใกล้ของเฮา อันนี้นะพี่น้อง ในสะเดาเนี่ย มันมีสารที่ชื่อว่าอะซาติแรคติน อะซาติแรคตินเนี่ยมันจะทำหน้าที่คือ เวลาที่เราฉีดพ่นตามพืชไปแล้วนี่นะพี่น้องเด้อ อันแมลงหรือหยังเพลี้ยหยังที่มันสิมากินนี่นะ มันสิแบบว่า มันสิบ่ตายทันทีนะ เพลี้ยเพอหยังที่เป็นหลอกแมลงเนี่ย มันก็สิแบบว่าค่อยๆเปี้ย คือว่าเป็นรอยเป็นซี้พี่น้อง แล้วก็ค่อยๆตาย แล้วก็มันสิกินอาหารบ่ได้หนึ่ง มันสิขยายพันธุ์บ่ได้หนึ่ง มันขยายพันธุ์บ่ได้ มันก็แพร่ลูกบ่ได้เนาะพี่น้อง มันก็สิเฮ็ดให้อันน้อยๆๆๆๆลงว่าเถาะ เฮ็ดให้อันเพลี้ยให้อันแมลงของเฮาเนี่ยน้อยลงว่าเถาะ เฮาก็คั้นไปเด้อพี่น้อง คั้นไปแล้วก็ล้าง เรียกก่อน ล้างก่อน อาซาจอบาชอ โอ้ เอฟเฟกต์อะ เอฟเฟกต์บ่ต้องหาเอา บ่ต้องเฮ็ดเอาแน่น ไอ้นั่นน่ะ อะไรนะ คายมาสเตอร์ เฮ็ดเองก็ได้วะ นี่ เฮาก็เอาเปียกนี่ออก เอาเปียกมันออกเลยจ้าพี่น้อง อู้ อันนี้หน่วยแก่ มันแก่ มันบ่ได้สุกงอม มันเลยไม่ดีดออกง่าย นี่ เฮาล้างจนไอ้เนี่ย นวลของมันเนี่ย ออกดีๆ ออกให้มันหมดอะนะพี่น้อง แต่ที่จริงอะ ข้อยว่านะ บ่ล้างก็ได้ ปล่อยให้มันแห้ง ปล่อยให้มันแห้ง ให้มันเหี่ยวไปสิแล้วก็ได้ ให้มันแห้งสนิทอะ มันจั่งสิบ่เป็นเชื้อรา ข้อยคิดว่านะ อันนี้เฮาล้างแล้วแม่นบ่ เอ้า ยกขึ้น ยกขึ้น เฮาก็สิเก็บเอาตั้งแต่ เนี่ย เก็บแต่หน่วยจั่งซี้ล่ะ ไอ้ไหนจั่งซี้ล่ะ ไปตากแดด ตากไว้จักสาม คือตากให้มันแห้งอะพี่น้อง ตากให้มันแห้งสนิทอะ พอตากให้มันแห้งสนิทแล้วเฮาก็เก็บใส่ถุงใส่หยังไว้ อันนี้เฮ็ดไว้ อันนี้เฮ็ดไว้เมื่อเที่ยงบ่ทันแห้ง เพราะมันหมาดเนาะพี่น้อง นี่ เฮาก็สิได้ในสะเดาไป ในการใช้ฉีดพ่นไล่แมลงให้ออกจากสวนเฮาว่าเถาะ มันก็มีหลายวิธีในการที่จะบ่ให้ศัตรูพืชหรือหยังมากินผักกินหญ้าเฮา หลายอย่าง อันนี้หลังจากเฮ็ดแล้วเฮาสิไปป่น ไปตำ ก็ให้มันแหลกอะ ให้สารอะซาติแรคตินเนี่ยออกมา ก็สิผสมสูตรแล้วแต่สูตรไผสิใส่เหล้าขาว ใส่น้ำส้มสายชูบ่ แล้วก็สารจับใบก็คืออันหยังกับน้ำยาล้างจานนั่นล่ะ ตามนั้นล่ะพี่น้อง บัดทีนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เฮาก็ตากไว้แม่นบ่พี่น้อง สาธิตทองจันทร์แล้ว นี่เฮาก็ล้างให้มันสะอาด ล้างให้มันสะอาด ล้างให้เมือกๆ อันนี้สิบ่มานั่งคัดดอกพี่น้อง ขี้คร้าน อันสิบ่คัดเอาอันเปลือกมันออกแล้ว ตากแล้ว เดี๋ยวค่อยคัดเอาทีหลัง มันเสียเวลาดุน มันเถาะ พี่น้อง สมุนไพรบ้านๆ การเกษตรมื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ยังไงก็ติดตามติดชมติมาในเด้อค่ะ ฝากกดติดตาม ติ๊งติ๊งติ๊งเด้อ จะให้เป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดแหน่ว่า เออ มันเฮ็ดดีตะละอีนี่แหม่ เออ มันเว้าดีตะละสู เออ มันมีสาระดีๆ มาฝากกูตะละสู เห็นไหมพี่น้อง เอาฝากไว้สำหรับสมุนไพรบ้านการเกษตร พี่น้องเอ้ย มีเรื่องหยังกะสิมาบอกมากล่าวพี่น้อง เอาฝากไว้ครับ ฝากไว้ครับ โอ้ย เว้าวนอยู่ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ